สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับผมซ่อมไฮบริดนะครับ 48 โวลต์นะครับ 5,000 วัตต์ ยอดนิยมนะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องยอดนิยมนะก็เดากันเองว่าเครื่องรุ่นไหนสีอะไรนะครับผมอาการที่มาก็คือนี่นะครับ ไม่ต้องสืบไม่ต้องเช็คเลยนะเดี๋ยวหาไฟก่อน นี่นะครับนี่ ระเบิดเถิดเทิงมาเลยนะครับเพียบเลยตายเรียบนะครับ แต่ก็ต้องวัดอีกทีนะว่าเสียชีวิตไปกี่ตัวนะครับส่วนฝั่ง DC นะครับ นี่ ฝั่ง DC นี่ เห็นสภาพดีๆแบบนี้นะครับหลายคนอาจจะถ้าไม่ใช่ช่างจริงๆอาจจะมองว่ามันไม่เสียนะครับแต่วัดดูแล้วนะครับเสียนะครับ เสียหลายตัวเลยแต่ไม่รู้กี่ตัวนะครับต้องถอดออกมาเช็คละเอียดอีกทีนึงนะครับผมแต่เสียนะมีช็อตนะครับ อย่างที่บอกยังไม่รู้ว่าช็อตกี่ตัวแต่มีแน่ๆนะครับมีเสียนะ ทีนี้ นี่จุดต่อมานะครับก็หลายจุดนะครับ ถ้า IGBT ระเบิดแบบนี้นะชุดไดชุด opto drive นะครับพังแน่ๆนะครับต้องซ่อมยาวเลยนะครับเครื่องนี้ถือว่าอาการหนักมากนะครับ IGBT ระเบิดมาเลยนะครับ อาการหนักซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของเครื่องไฮบริดนะครับอาการหนักก็มาแบบนี้บ่อยๆนะระเบิดมาแบบนี้บ่อยๆก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ ก็มีมาหลายสีหลายเครื่องหลายยี่ห้อนะครับ ไม่ต้องตกใจว่าเครื่องรุ่นไหนนะครับมันระเบิดมาได้ทุกสีนะครับผมเคยเจอมาหมดแล้วนะครับ นี่ชุดนี้นะครับจะมีปัญหานะแล้วก็ชุดนี้ด้วยนะครับถ้า IGBT ระเบิดเพราะฉะนั้นแล้วนะครับหลักๆก็ เปลี่ยน IGBT ตรวจสอบชุดนี้ก่อนเสมอนะครับก่อนที่จะใส่ตัวใหม่เข้าไปต้องทำให้ชุดไดผ่านซะก่อนแล้วรวมถึงชุดจ่ายไฟไดชุดนี้ด้วยนะ แล้วก็จะเป็น ชุด gate drive นะครับชุด gate drive DC to DC converter นะครับนี่ฝั่งนี้ ทำหน้าที่ boost แรงดันจาก 48 โวลต์เป็น 380 โวลต์ปลายๆนะครับ แล้วก็ชุดจ่ายไฟนะครับ นี่หลักๆก็จะตรวจเช็คประมาณนี้นะครับผม คลิปนี้นะครับไม่รู้ว่าจะได้ซ่อมให้ดูหรือเปล่านะก็ งานยุ่งพอสมควรอุ๊ย นี่นะครับก็เอามาให้ดูกันเฉยๆนะครับสำหรับอาการ เครื่องไฮบริดที่อาการหนักๆนะครับผมเคยเจอหนักกว่านี้นะครับชนิดที่ว่า บอร์ดนี่ดำมาเลยนะครับไหม้มาเลยแบบนั้นก็ค่อนข้างที่จะหนักนะครับอุปกรณ์ก็ระเบิดแล้วก็ยังมีPCB นี่ไหม้ทะลุมาอีกอันนั้นนี่คือ หนักหนาสาหัสเลยนะครับถ้าหนักจริงๆบางเครื่องก็ ไม่ได้ซ่อมก็มีนะครับส่งคืนลูกค้านะถ้าอาการหนักจริงๆแบบลายหายหมดเลยอะไรอย่างนี้นะครับก็นานๆจะมีมาทีนะครับผมก็ ไม่ได้มีมาบ่อยนะถ้าอาการหนักๆนะส่วนอีกเครื่องหนึ่งนะครับตอนนี้ นี่ เครื่อง 3,000 วัตต์นะครับกำลัง ทดสอบอยู่นะครับผมก็ซ่อมเสร็จไปเมื่อสักพักนะครับก็กำลัง test load อยู่นี่ sine wave นะครับ sine wave ที่ออกมา test load เหมือนเดิมนะครับลากยาวต่อเนื่องนะครับ ราวๆ900 วัตต์นะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวถ้าทำคลิปซ่อมมันจะยาวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะให้เป็น EP 1 นะครับให้ดูอาการก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับ EP 2 EP 3 จะตามมานะครับว่าทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับรวมถึง EP สุดท้ายจะเป็นการเทสเครื่องให้ดูกันนะครับว่าใช้งานได้จริงไหมนะครับซ่อมเสร็จแล้วต่อโหลดให้ดูกันเลยนะครับ โอเค สำหรับนะครับใครที่ส่งงานมาช่วงนี้เช่นเคยนะครับ งานค่อนข้างที่จะแน่นนิดนึงถ้ารีบก็ต้องขอผ่านก่อนนะครับใครจะส่งงานมาช่วงนี้ถ้ารีบก็ แนะนำส่งช่างท่านอื่นไปก่อนนะเพราะว่างาน ทำให้ไม่ทันนะครับอาจจะรอคิวนานนิดนึงอาจจะสักราวๆ5 6 7 วันนะครับ ช่วงนี้คิวนานนะครับผมก็เร่งมือทำให้สุดๆแล้วนะครับผมช่วงนี้ก็ทำงานเฉพาะกลางคืนงานก็เลยออกช้านะครับแต่ เดี๋ยวจะทำงานเต็มเวลาแล้วแหละนะครับเพราะว่าช่าง ไป ทำประตูรั้วนะครับผมสร้างประตูรั้วตอนนี้ก็ จะเสร็จแล้วนะครับก็กลับมาทำงานเต็มวันเหมือนเดิมงานก็คงจะ ออกเร็วกว่าเดิมนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้เป็น EP 1 นะครับเดี๋ยวเจอกันที่ EP ที่ 2 นะครับสำหรับ ซ่อมไฮบริดตัวนี้นะครับผมก็ IGBT ระเบิดนะครับผม